บิตที่ศูนย์ถึงเจ็ดอะเขียนลงไปที่ที่หน่วยความจำ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูว่าเราเข้าใจเปล่านะเราก็ควรจะต้องสามารถที่จะอ่านโปรแกรมนี้เข้าใจทำเป็นทางทวนนิดนึงว่าเข้าใจไหมโปรแกรมเนี้ยเลคเชอร์เนี้ย จากนั้นเราก็เรียนคำสั่งเพิ่มคำสั่งพวก shift สรุปง่ายๆสรุปโดย ชีตหน้าจอนี้ ที่เราเรียนไปเนี่ยก็คือหน้านี้เลยเนี่ยเลคเชอร์เนี่ย เพราะฉะนั้นคำสั่งที่เราเรียนเพิ่มไปอ่ะมันคือคำสั่ง load store load store คืออ่านเขียนหน่วยความจำ แล้วก็คำสั่ง พวก shift อันนี้ shift เนี่ยมันมีจุดสังเกตนิดนึง แอล เอส แอล กับ แอล เอส อาร์ เนี่ยมัน shift สำหรับเลขจำนวนเต็มบวกเท่านั้นเป็นเต็มบวกมันเอาศูนย์แทนที่แทน เอ็ม เอส บี หรือแทนที่ แอล เอส บี เอ เอส อาร์ ตัวเนี้ยใช้กับเลขที่เป็นบวกหรือลบมันคือเอาเครื่องหมายรักษาเครื่องหมายออกมา เอ เอส อาร์ คือ shift ไปทางขวา แอล เอส แอล shift ซ้าย แอล เอส อาร์ shift ขวา แล้วที่ขวามือเรา พวกนี้มันเอา แอล เอส แอล เอาศูนย์แทนหมดนะแต่ว่า แอล เอส อาร์ เอา เอ็ม เอส บี แทนตำแหน่งเดิมวนไปเรื่อย แล้วที่เราเรียนมาอย่างหนึ่งสำคัญก็คือ shift ไปทางขวาหนึ่งครั้งเท่ากับหารสองใช่ป่ะ shift มาทางซ้ายหนึ่งครั้งเท่ากับคูณด้วยสอง ต่อไปเป็นเลคเชอร์ที่สี่ เลคเชอร์สี่เนี่ยจุดประสงค์ก็คือว่าให้เราเข้าใจว่าไอ้คำสั่ง if else อ่ะนะมันแปลงเป็น เป็นคำสั่ง microprocessor ได้ยังไงเราเรียนมาคือคำสั่ง branch นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำสั่งอันนี้ที่เราควรจะรู้นิดนึงก็คือในโปรแกรมเวลามันเก็บในหน่วยความจำอ่ะ มันจะเก็บสองอย่างแหละก็คือเก็บตัวโปรแกรมเรา กับเก็บ Data ไอ้ Data มันคือส่วนนี้มันคือค่าของตัวแปร ที่เก็บในหน่วยความจำ มันโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมง่ายๆเราควรเข้าใจกลไกการทำงานของมันนะก็คือว่าเรา move address ไปที่ อาร์ หนึ่ง แล้วก็อ่านหน่วยความจำตำแหน่งที่ อาร์ หนึ่ง อยู่มาเก็บไว้ที่ อาร์ ศูนย์ โดยที่ ตัวแปรตัวนี้อันนี้อยู่ในหน่วยความจำ ไอ้ตัวแปร value ตัวนี้อยู่ในความจำ dot word ใน ARM Lite ก็คือระบุเป็นเลขเป็นสามสิบสองบิต อันนึงที่เราควรจะรู้สมมตินะถ้าเราดูโปรแกรมเนี่ยอย่างเช่นเรามีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งสั้นๆเนี่ยอย่างเงี้ยโปรแกรม มันเราควรจะต้องรู้นิดนึงว่าเมื่อโหลดไปใน ARM Lite อ่ะอย่างเงี้ย โปรแกรมแต่ละคำสั่งอ่ะมันอยู่ตำแหน่งหน่วยความจำตำแหน่งอะไร เพราะว่า ARM Lite มันโหลดที่ตำแหน่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เสมอ อย่างเงี้ยโปรแกรมหนึ่งคำสั่งสองคำสั่งสามคำสั่งเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งคำสั่งที่หนึ่งคำสั่งที่สองคำสั่งที่สามอันนี้ก็จะเป็น Data ไปก่อน มันก็จะรู้ตำแหน่งหน่วยความจำที่มันอยู่ในกรณี ARM Lite เนื่องจากมันโหลดที่ address ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ ตำแหน่งศูนย์ศูนย์เป็นจุดเริ่มต้นเสมอ ดังนั้นอันนึงในในเลคเชอร์นี้ที่เราควรทำได้คือต้องเข้าใจนิดนึงว่า ถ้าเรามีคำสั่งนะ branch ทำงานยังไง branch ก็คือกระโดดเสมอใช่ไหมคำสั่ง branch branch คือกระโดดไปตำแหน่งความจำที่เป็น label R ศูนย์เสมอใช่ไหม อีกอันนึง ที่เราควรจะรู้คือว่าการกระโดดไปมันคืออะไรนะเพราะเรามีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งมาแบบนี้ เราควรจะต้องรู้ว่าเมื่อคำสั่งที่มันรันจริงอ่ะคืออะไร เพราะนั้นมันเวลามันเจอคำสั่ง branch มันกระโดดอยู่แล้วอย่างเงี้ยกระโดดมาที่ square มันกระโดดกระโดดออกมาใช่ไหม พอมันกระโดดมาแล้วมันเจอ output มันก็กระโดดเพราะนั้นเจอ branch มันกระโดดตลอดอ่ะใช่ไหมกระโดดข้ามมันก็จะไม่รัน คำสั่งที่มันข้ามไป แต่ว่าคำสั่ง branch เนี่ย เจอไงก็กระโดดถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการทำโครงสร้างแบบนี้มันในเลคเชอร์นี้อันนี้ คือสไลด์ที่สำคัญ เราควรจะต้องสามารถเข้าใจว่าอ๋อถ้าเรามีคำสั่ง if else เนี่ย เราจะแปลงมาเป็นคำสั่งภาษา assembly ได้ยังไง คือในข้อ choice อ่ะข้อ choice บางทีอาจารย์ชอบให้โปรแกรมสั้นๆนะอาจจะไม่ยาวขนาดนี้โปรแกรมสั้นๆอาจารย์ก็จะถามเราว่าโปรแกรมนี้รันแล้วได้อะไร เช่น โปรแกรมจะถามว่าบรรทัดนี้รันแล้วค่า register เป็นอะไรประมาณนี้ มันเป็นความเข้าใจพื้นฐานนะว่ารันแล้วเข้าใจไหมเช่นโปรแกรมนี้ มันเป็นโปรแกรมที่ลองลองไปนั่งคิดดูใช่ไหมว่ารันแล้วมันรันคำสั่งอะไรบ้างกระโดดคำสั่งอะไรบ้าง ในเลคเชอร์นี้ คำสั่งที่สำคัญก็คือโปรแกรมที่สำคัญนะคือโปรแกรมอย่างโปรแกรมนี้ แบบนี้เราจะให้โปรแกรมนี้มาอาจารย์ถามว่ารันสมมตินะถามว่ารันบรรทัดเสร็จนี้เสร็จแล้วอาจารย์ให้เลขบรรทัดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยเราถามว่าเมื่อรันโปรแกรมบรรทัดที่ห้าเสร็จแล้ว ค่า อาร์ ศูนย์ มีค่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้คือข้อกากบาทกากบาทจะถามแบบนี้ให้โปรแกรมเหมือนที่เราเรียนนี่เลยไม่ต่างกันมากนะแค่ดัดแปลงไปนิดหน่อยเราถามว่ารันบรรทัดที่หนึ่งเสร็จแล้ว อาร์ ศูนย์ มีค่าเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยคือถามแบบนี้ ทดสอบว่าเราเข้าใจเปล่านะหรือ รันคำสั่งนี้เสร็จแล้วเงี้ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง เอส ที อาร์ บี ศูนย์ จุด write char คือแสดงที่หน้าจอของ arm write หรือโปรแกรมง่ายๆอย่างโปรแกรมแบบนี้ คำสั่ง บี เอ็น อี ถูกไหม รันโปรแกรมนี้แล้วได้อะไรเช่นรันคำสั่งนี้แล้ว ผลลัพธ์เป็นอะไรแบบว่ามันแล้วถ้า ผลลัพธ์มาไม่เท่ากันมันจะโดดไปไหนเราจะถามความเข้าใจเราอะเพราะฉะนั้นนี่เป็นต้องทบทวนนิดนึงนะ สุดท้าย เลคเชอร์เนี้ยสิ่งที่สำคัญที่เพิ่มเข้ามาก็คือคำสั่งตระกูล branch ก็คืออันนี้เลยที่เพิ่มเข้ามา คำสั่งตระกูล branch เพราะฉะนั้นในเลคเชอร์นี้นะครับแนะนำอาจารย์นะลองไปดูเรื่องทำการบ้านเป็นเปล่าการบ้านอันนี้สำคัญ ถ้าทำการบ้านด้วยตัวเองได้นี่น่าจะทำได้ คือการแปลงจากภาษา C ที่เป็น if else นะไปเป็นคำสั่งของ assembly ของ R เราเข้าใจหรือเปล่านะอันนี้คือจุดจุดสรุปเบื้องยอดเลยของ lecture สี่นี่แหละ lecture ห้า lecture ห้าเราก็จะเรียนคำสั่ง branch เพิ่มขึ้น แต่ที่อาจารย์ทบทวนนิดนึงอาจารย์ทบทวนในเลขฐานสองใช่ไหม two complement ให้เรานิดนึง แต่แต่ว่าในเลคเชอร์นี้ส่วนใหญ่อาจารย์จะออกการเปรียบเทียบมากกว่า ที่เราเรียนไปคือเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าสำหรับเลขที่เป็นเลขเลขเลขที่เป็นเต็มบวกเต็มลบนะเพราะฉะนั้นโปรแกรมหลักๆในเลคเชอร์นี้เช่นโปรแกรมนี้เราอ่านเข้าใจไหมเช่นอาจารย์ถามเราสมมตินะอาจารย์ให้หมายเลขบรรทัดอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอาจารย์ถามว่า run โปรแกรมนี้แล้วโปรแกรมจะสั้นกว่านี้นะอาจารย์ถามคำสั่งนี้ run โปรแกรมนี้จบแล้วจะถามว่าค่า register อาร์ ศูนย์ มีค่าเป็นเท่าไหร่แบบนี้ถามว่า run แล้วเนี่ย อาร์ ศูนย์ จบแล้ว อาร์ ศูนย์ มีค่าเท่าไหร่ หรือบางครั้งอาจารย์จะถามว่าเมื่อ run คำสั่งนี้คำสั่งนี้ถูก run ไหมมันถามว่าเข้าใจหรือว่าเราเข้าใจไหมว่าโปรแกรมทำงานยังไงพูดง่ายเพราะหลักการคิดนะ ซี เอ็ม พี ตามด้วยคำสั่ง branch มองเป็นมองไปด้วยกันนะมันคือมองด้วยกัน มันคือการเปรียบเทียบในกรณีเปรียบเทียบว่า อาร์ สาม มันน้อยกว่า อาร์ สี่ หรือไม่ ถ้าน้อยกว่า อาร์ สี่ มันเกิดอะไรขึ้นมันก็กระโดดใช่เปล่าถ้าไม่น้อยกว่ามันทำบรรทัดถัดไปสำคัญมากเลยนะมันเราต้องดูดีๆว่ามันทำบรรทัดถัดไปเปล่าบางทีโปรแกรมมันชอบหลอกไงมันจะถามเราว่าเอ๊ะมันมันคำสั่งไหนถูก run คำสั่งไหนถูกกระโดดข้ามอะไรแบบนี้ต้องไปนั่งทบทวนนิดนึงนะเช่นเดียวกันเหมือนคำสั่งนี้เหมือนโปรแกรมนี้เหมือนกันโปรแกรมนี้เราก็ต้องไปทบทวนนิดนึงถูกไหมก็คือเปรียบเทียบว่ามากกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้มองด้วยกันมาด้วยกัน อันนี้ความหมายคือเช็คซิว่า อาร์ สาม เนี่ยมันมากกว่า อาร์ สี่ ไหมถ้ามากกว่า อาร์ สี่ เป็นจริงมันถึงกระโดดไม่มากกว่ามันก็ทำบรรทัดถัดไปแหละเพราะเวลาโปรแกรมเนี่ยอาจารย์จะเปลี่ยนตัวเนี้ยเลขตัวเนี้ยไปใช่ป่ะเราก็ลองไปดูเราเข้าใจเปล่าว่ามัน run แล้วมันได้อะไร ต่อมาโปรแกรมที่มันงงๆก็คือไอ้โปรแกรม for loop นี่แหละ เพราะนั้นเราสรุปนิดนึงนะอันนี้สำคัญไอ้พวก for loop for loop กับ while loop ที่จะบอกแล้วว่ายังไงก็ตามมันมันต้องมีออกอันนึงอ่ะคือในในในเลคเชอร์นี้นะออกเป็นข้อเขียนแน่นอน อาจารย์ไม่ออก while loop อาจารย์ก็ออก for loop อะเหมือนการบ้านเลยเหมือนการบ้านเนี่ยถูกไหม
โอเค
มีไปทบทวนนิดนึงนะโครงสร้าง while loop กับโครงสร้าง for loop มันคืออันนี้คืออันนี้ for loop for loop กับ while loop เป็นข้อเขียนแน่นอนคืออาจารย์ไม่ให้แปลง while loop อาจารย์ให้แปลง for loop ประมาณนี้หรือแปลง for loop มาส่ง if else อะประมาณนั้น นะซึ่งมันจะคล้ายการบ้านนะเพราะการบ้านที่จะให้ทำก็จะมีลักษณะที่เป็นเป็น while loop for loop ใช่ไหมแบบเนี้ย มาเลคเชอร์เนี้ยข้อเขียนนะพยายามดูที่ว่าเราทำเป็นไหมแบบเนี้ยแปลง while loop for loop ถูกไหมได้ไหม if else ผสมข้างในอะไรเงี้ยได้ไหมแต่ในเลคเชอร์นี้มันมีจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการเรียกโปรแกรมย่อย อันนี้การเรียกโปรแกรมย่อยจะสรุปนิดนึงปกติการเรียกโปรแกรมย่อยเนี่ยมันขึ้นกับว่าโปรแกรมย่อยนั้นมันคืนค่าเปล่าแต่ยังไงก็ตามนะเวลาเรียกต้องใช้คำสั่ง B L เสมอ B L แล้วในโปรแกรมย่อยจะต้องจบด้วยคำสั่ง B X L R มันเป็นเป็นวิธีปกติในการทำไอ้นี้อาจจะออกสอบได้ง่ายๆเลยเนี่ยแบบให้ฟังก์ชันมาแล้วก็ให้เราลองแปลงเนี่ยเป็น assembly ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาแปลงไอ้คำตอนเรียกโปรแกรมย่อยมันต้อง B L นะเวลาโปรแกรมย่อยสุดคำสั่งสุดท้ายมันต้องเป็น B X L R มันถึงกลับมาได้พูดง่ายๆแต่ว่าถ้าในข้อสอบ choice อาจจะถามเราว่าคำสั่ง B L ทำอะไร ในข้อกากบาท B L ทำอะไรมันทำสองอย่างนะกระโดดไปที่ label กับเก็บตำแหน่งหน่วยความจำตำแหน่งถัดไปตัวเนี้ยเอาไว้ใน link register อาร์ สิบสี่ มันทำสองอย่างจริงแล้วคำสั่ง B L มัน B L ทำในหนึ่งคือเก็บตำแหน่งหน่วยความจำใช่ไหมกระโดดไปแล้วเก็บตำแหน่งหน่วยความจำตำแหน่งคำสั่งถัดไปอ่ะ